สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแห่งใจจากช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนค่ะมื้อนี้วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นมื้อดีพี่น้องคะเป็นมื้อดีเป็นหยังคือว่ามื้อดีเลขแปดนี่เลข infinity พี่น้องเลขบ่มีที่สิ้นสุดเป็นเลขอนันต์เพิ่นว่าเนาะบ่มีที่สิ้นสุดนะคะพี่น้องความหมายดีดีเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าก่อนอื่นสิเว้าถึงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถามข่าวพี่น้องก่อนถามข่าวพี่น้องทางจตุรัสชัยภูมิเมื่อคืนนี้เป็นจังไดคะม่วนซื่นกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นคนหลายหลายเนาะพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะไปสะออนนำกันไปม่วนนำกันเมื่อคืนนั้นทางจัตุรัสชัยภูมิผู้ใดไปแน่คอมเมนต์ใต้คลิปให้ดีใจแน่เด้อผู้ใดเห็นเจ้าของในคลิปสาวน้ำยืนแน่ค่ะมือกล้องได้ทักทายผู้ใดได้ถ่ายคลิปผู้ใดมาแน่ทักทายเว้าจากันขอบคุณได้หลายพี่น้องที่มาทักทายที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอมีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอของสาวน้ำยืนขอบคุณพี่น้องนะคะโดยเฉพาะทางจตุรัสชัยภูมิเมื่อคืนหรือว่าพี่น้องทุกพื้นที่เด้อค่ะเด้อพี่น้องสุหมองสุบอนตอนนี้มือกลองสาวน้ำยืนตามถ่ายคลิปอีหลาอุ๋งอิงคลิปพ่อโจคลิปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคลิปพี่น้องเฮาผู้ไปเบิงไปชมหมอลำนะคะจังใดเห็นมือกล่องสกิดพี่น้องทักทายคุยกันคุยกันมีคลิปฝากตอนพี่น้องพี่น้องเบิงหมอลำแล้วกลับบ้านมาเบิงคลิปกับสาวน้ำยืนต่อจังซี่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณที่อ่าทักทายที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนำคือจะม่วนซื่นอยู่ดอกเนาะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาสาวน้ำยืนเห็นคนแล้วก็โอ้ยอ่อนซ้อนทำเป็นเก็บบัตรนี่สิได้จักล้านเนาะว่าซั่นนะคะ <laughs> ถ้าเป็นเก็บบัตรนี่สิได้จักล้านเนาะว่าซั่นพี่น้องมักม่วนเนาะสะออนหลายส่วนมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่อ่าทำการแสดงที่โรงเรียนบ้านดอนกลอยพี่น้องคะตำบลหนองอีเฒ่าว่าซั่นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่แปดเห็นบ่แปดพฤศจิกายนอันอ่านชื่อตำบลนั่นจะบอกค่อยๆก็ได้สาวน้ำยืน <laughs> อีหยังนะน้องอีเฒ่าอีเฒ่านี่มันคือบ่ค่อยบ่ค่อยอยากพ้อปานใดว่าซั่นอ่านค่อยๆก็ได้เด้อว่าซั่นส่วนพี่น้องไปม่วนนำกันพี่น้องไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเบิ่งพ่อโจไปออนซอนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันเด้อค่ะเด้อปูสาดตะเวียงตะเว้นคือว่าเนาะม่วนซื่นนำกันฤกษ์งามยามดีสาวน้ำยืนเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปเนาะมื้อนี้ขอแสดงความยินดีกับบอสโจกับซ้อนุชทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่น ยกเสาเอกเสาโทพี่น้องคะ ในส่วนของออฟฟิศห้องซ้อมดนตรีบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์งามยามดีอีหลีพี่น้องค่ะ มื้อนี้ต้อนรับอ่าต้อนรับสิ่งดีๆเนาะถือเอาฤกษ์เอาชัยวันเลขอ่าวันที่แปดสาวน้ำยืนว่าเลขแปดคือเลข infinity ว่าซั่นเนาะคือบ่มีที่สิ้นสุด รวยไม่มีที่สิ้นสุด มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุด มั่งคั่งแบบไม่มีที่สิ้นสุด คุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบอสโจ กับซ้อนุชเนาะกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่จะได้มีอาคารสำนักงานเป็นออฟฟิศอ่าเอาไว้ซ้อมดนตรี เป็นบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็อยู่ในนั่นละพี่น้องคะก็คืออยู่ที่อ่าบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่ละนะคะ ก็คือบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะจะมีห้องซ้อมดนตรีเป็นของเจ้าของมีอ่าหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง เพิ่นมีบ้านพักนักดนตรีมีอุ้ยสาวน้ำยืนเห็นแล้วอ่อนซ้อนนำหลายพี่น้องคะอ่อนซ้อนนำหลายมาฮอดมื้อนี้ได้จังใดคือว่าเนาะย้อนไปได้หลายปีนะคะ มีโอกาสได้คุยกับบอสโจเนี่ยเนาะสมัยนั้นบอสโจยังอยู่ต่างประเทศ ทักแชทนะคะ คุยกับเอื้อยฝากเพลงจั่งซี้เนาะแล้วก็เว้าว่าผมจะกลับมาเพื่อที่จะมาอ่ามาซอยอ่าวงมาเฮ็ดวงอ่ามามาบริหารมามาเฮ็ดหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายอย่างพี่น้องค่ะ แล้วมื้อนี้จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้จั่งซี้เนาะโดยความมานะพยายามโดยความต่อสู้นะคะโดยความแล้วก็เป็นผู้นำแห่งวงการโซเชียลว่าซั่นเนาะผู้นำในเรื่องราวของเอาโซเชียลมาปรับใส่กับกับหมอลำนะคะพี่น้องค่ะ มาถูกที่ถูกเวลาถูกยุคอีหลีนะคะ จนเฮ็ดให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังตอนนี้ก็ปังไปเบิดพี่น้อง คนไหนครอบครองโซเชียลครอบครองพื้นที่ในอากาศรวมคนในอากาศได้ คนนั้นรวยเพิ่นว่านะคะ คือรวมคนในอากาศได้นี่เนาะคนนั้นรวยนะคะพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องค่ะ ดีใจนำหลายๆอีหลีสำหรับมื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะเพิ่นก็ทำพิธีพี่น้องก็คือจะได้เข้าไปเบิ่งอ่าเพิ่นไลฟ์สดให้ได้เบิ่งอยู่นะคะ มีคลิปฝากตอนจากช่องต่างๆอย่างซี้เนาะสำหรับการยกเสาเอกเสาโทออฟฟิศห้องห้องซ้อมดนตรีอ่าห้องซ้อมดนตรี มีห้องซ้อมมีคือทุกอย่างเนาะจะมีครบวงจรเลยเด้พี่น้องค่ะ ในคำว่าบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย สาวน้ำยืนแนมเห็นคือ คือมันกำลังครบแล้วค่ะพี่น้อง ครบจะครบเบิดทุกอย่างแล้ว มีห้องซ้อมดนตรีมีบ้านพักแดนเซอร์ บ้านพักอ่า บ้านพักหมอลำจั่งซี้เนาะ คืออยู่ในหั้นน่ะเป็นแบบ เป็นสถานที่เป็นอาณาจักรพี่น้องเขาเอิ้นว่าอาณาจักรซะเนาะ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้องว่าจั่งใดคะ พี่น้องดีใจนำเนาะ พี่น้องว่าบ่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็มาถูกเวลา ถูกเวลามาพาพ่อ อ่า มั่งคั่งร่ำรวย หน้าแบ๊ๆนี่ล่ะ สิพาพ่อดัง สิพาพ่อรวยพี่น้อง สิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน ลาบ่ได้เว้าเล่นเด้ นี่นะคะพี่น้อง ฟังยามใด เว้ายามใด คิดเห็นยามใด น้ำตาก็สิไหลนำพี่น้อง เป็นคือกันบ่คะ เป็นจั่งใดแน่พี่น้องยินดีกับเพิ่นเนาะ พี่น้องพิมพ์แสดงความยินดีใต้คลิปสาวน้ำยืนอีกจักเทื่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แสดงความยินดีของพี่น้องออกมา เป็นอีกเสียงหนึ่งสะท้อนถึงความรู้สึกว่าพี่น้องมีความภูมิใจนำเพิ่นส่ำใดมื้อนี้ กับพ่อโจกับแม่นุชกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เนาะ มันเป็นอาณาจักรที่แบบ มันจะมีครบวงจรน่ะพี่น้องคะ อีกจักหน่อยเพิ่นก็จะมีร้านกาแฟบ่จักเนาะ <laughs> เป็น เป็นจุดเช็คอินเลยบ่จักเนาะ บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นยินดีไปนำกันเนาะ พิมพ์ข้อความแสดงความยินดี หรือว่ามีความคิดเห็นอื่นๆ มีอีหยังอยากคุยกันพี่น้องค่ะ ใต้คลิปวิดีโอเด้อ ร่วมแสดงความยินดีไปนำกัน แล้วก็ย้ำๆกัน มื้อแลงนี้พี่น้องอย่าลืมไปม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่ อ่า บ้าน ที่บ้านดอนกลอย พี่น้องค่ะ บ้านดอนกลอย ตำบลหนองอีเฒ่า <laughs> หนองอีเฒ่าว่าซั่น อย่าเว้าดังสาวน้ำยืน อย่าเว้าดังว่าซั่น อำเภอยางตลาดค่ะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ม่วนๆกันพี่น้องค่ะ เบิ่งเพื่อนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ